สวัสดีครับ ตอนนี้เรามาเที่ยว เกาะนามิครับ
คือว่าซึ่งคือว่าอันนี้กระเซ้า
ดูครับ
อยู่หมอง
ดีวันครับ
อยู่หมองกระเซ้าเนี่ยมั้ย
ดูครับดู เราจะขี่กระเช้าครับ สูงนะครับ ชมกันครับ นี่ฤดูใบไม้ร่วงครับ
โอ้นั่นนี่ไปทางไหนย้อน
ดูบรรยากาศครับดูบรรยากาศ อ๋อคนเยอะมากครับ
แล้วกระเซ้าคือไปทางนี้เหรอเซ้าเพราะอะไรนี่
ดูครับ เดินไปครับ เนี่ย ขี้นี่วะ <laughs> ขี้เรียบอ่ะ
มันไปทางไหนวะ
คนเยอะครับเดี๋ยวค่อยไป บรรยากาศทีละนิดละนิดไปครับ ตอนนี้เราจะข้ามฟากครับไปเกาะนามินะครับ ข่อยลง YouTube ด้วย เอาลง YouTube ข่อยปะ ดูบรรยากาศครับ
คนมันบักหลาย
เกาหลีใต้ครับ
อ๋อไลฟ์สดพร้อม
ดูบรรยากาศครับฟานแล้ว
เอา
ข้ามครับ
ตะกี้มันถอย
ไปเรื่อยครับ
บ่เห็นอย่างเลยวะฮะ
ดูครับ ถ่ายวิดีโอไหมลง YouTube ไหม นี่ครับดูครับดู ต้นไม้กำลังแดงครับ แม่น้ำครับแม่น้ำโอ้โหดูเรือครับ ดูครับดูครับ คู่รักครับ อย่างหวานซึ้งครับ นี่ครับ มากับเสียครับ
โซ่เนี่ยพ่อโซ่เนี่ย
<laughs> สัวทองเนอะลง YouTube เนอะ
เอา มันเป็นแน่หน่อยสิวะ
มาครับเราก็มาถึงนะครับเกาะนามิครับ เนี้ยเราจะเป็นมังกี้ดีลูฟี่ครับ ทุย
อันนี้คือทายอย่าง
โอ้ไทย
วิดีโอบ่
เนี่ย เจ้าซื้อไอโฟนมาเจ้าบ่รู้ได้จั่งใด <laughs> ซื้อไอโฟนมาถามหมู่สิ ดูครับ เราไปลงโอ้ข้อยสิลง YouTube เลย บรรยากาศ เรามาจากฝั่งนู้น เฮาคือบ่ขี่อันนั้นน่ะไปแล้วครับ กำลังเดินทาง นี่เรากำลังจะลงเรือครับดูบรรยากาศ เจ๋วมาก จะกูภาคยังดอก ไปเว้ยย่างปาดผู้สาวไป บรรยากาศข้างในครับ ไปครับ นี่ก็ถ่ายรูปกันอยู่นะครับหน้าทางเข้าครับ บ่มีมือดูคนครับเยอะมากครับ ตอนนี้ก็จะ มันมีอย่างให้เบิ่งนะลูกพี่ สัมภาษณ์เนี่ย
บ่รู้เลยครับบ่รู้จักอย่างครับ
บ่รู้จักหยังครับ บ่รู้จักมีหยังให้เบิ่งแน่ครับ กลับก็กลับนะครับ ฮัลโหลครับ ดูฤดูใบไม้ร่วงครับ ดูครับ ผู้สาวพยายามฮ้อนคืออีจังวะ ดูครับ แดงครับฤดูใบไม้ร่วงครับ แฮมเดี๋ยวเราจะพาไปดูนะครับ โอ้เขามานั่งปิกนิกกันเนี่ยเขาเอาอาหารมานำ เขาบอกมาดูครับบรรยากาศครับทุกคน เจ๋วมากเลย โอ้โหไอ้อ้วนเอามุมนี่คอยดูนี่โอ้โหมุมสวยมาก
ไหน
โอ้โห ดูครับนี่เกาะนามิ ใบไม้หลากสีครับ แดงเหลือง นามิ นี่มันต้องท้ายนี่ไอ้อ้วนได้เลยนี่ มุมสวยแจ๋วมาก โอ้โห ว่ามันยัง หลักๆก็มาชมวิวนะครับ ต้นไม้เปลี่ยนสีครับ แจ๋วแล้วสวยมาก <laughs> ชีกูดู เป็นข่อยว่า มาครับ
เหลืองวะ
ยังบ่เหลืองอาทิตย์หน้าพอดีโอ้ยว่า ล้นมืดบ่
หล่น เหลืองกัน
สาวโมเช ชิโก
ไปหารูปไอ้ ไปเบิ่งรูปไอ้ที่
พออยากได้กกไม้กกนั่นวะ
ไอ้
ไม่โต ชีโตโล
พระเจ้าเอ็นต่อ
ตาย เมื่อยก่อนข่อยนะมาเที่ยวแล้วรุ่นเนี่ย หลังอ่ะ อ๋อ นี่ครับ เขาก็จะมาแคมปิ้งอะไรกันนะครับ ส่วนมากนะ แต่เราไม่มีเวลามากพอครับเพราะพรุ่งนี้เราจะไปเตะบอลกันครับ
กลุ่มสองคนนี่
ชีมิโต บรรยากาศครับ เนี่ยเจอ ดังแน่คอยบอกให้
มันบุงสิ
ครับ ของ เขามาซื้อของจาก เจ๋าเจ๋า จะไปภาคใต้เราคืออยู่ไปขึ้นมา โอเค นี่แดง เฉียบ มาไหนลูกพี่ ว้าวทุ่งบัวทุ่งบัว เรามันเดือดเจ้าอะไร เรามีความสุขนะครับใครไม่มีความสุขก็ช่าง <laughs> หาประกัด ว่าไง ว้า ตั้งมือที่เลิกกันไป โอเคโอเค ตั้งแต่ที่เลิกฮัลโหล สวัสดีครับผมดอนนี่ครีมว่าละ นะครับ บรรยากาศการเราก็เดินเหนื่อยกันแล้วนะครับ
เจ็บท้องเลยยิ้ม
ไป ในใจฉัน เจ็บเพียงเท่าไร โอ้ได้ตากันเนาะ เหลือง คืออะไรครับ ตอนนี้เรากำลังจะเดินไปดู แมว สุดติ่งกระดิ่งแมวสุดติ่งกระดิ่งแมว คืออย่าง
บ่รู้คือหยัง
คือข้าวจี่บ้านเฮา คืออะไรครับ ฝากผู้รู้ช่วยคอมเมนต์ด้วยนะครับ นี่ครับ ชื่อครับ คัก สุดจัด อาหารครับ ดูครับ ร้านอาหาร ก็คืออะไร ซาลาเปา อ๋อ เสีย หลงหมู่ซะเนาะ เป็นคนไม่มีคู่ครอง คนมีคู่ไม่รู้หรอก ใหญ่มาก ก่อนหน้ามีหยังคือว่ามีลูฟี่วะ สาวมากเลย เดินดู มองในโลกสิ เฮาน่ะย่างเร็วกว่าเพิ่น
มันมีหยังให้ทายนะ ขี้มันเบิ่งมันมีหมดละ
บ่ พอแล้ว
เฝ้าไปหาลูกปั้นเขามา
กินหยัง น้ำเปล่า
กินข้าว
น้ำเปล่าขวดหนึ่ง
แล้วกระเป๋าเงินมีใส่ เอากระเป๋าเงินซื้อน้ำมั้ย
น้ำเปล่าขวดหนึ่ง
กระเป๋าเงินบ่มี อยู่ที่พี่ไอ้ในกระเป๋า มา เข้ามา
บ่ บ่ เงินนำข่อยไป อ๋อ แป๊บหนึ่ง โจ เช นี่ครับ ศิลปกรรมของเกาหลีครับ จ้า นี่ สวยมากครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูอีกที่ครับ ไอ้ เฮ้ย นุ่มใหญ่เจ้าเห็นบ่ เจ้ายังจึ้งอยู่ แสบดากอยู่แม่นบ่ ฮะ มาดิ ครับ ศิลปกรรม ดู โอ้โห เจ๋วมาก มันคืออะไรครับ โอเค ดู <laughs> ช่างคัง โอเคครับ ทริปเกาะนามิโอ้ปีนี้ก็บ่งามปานใดซั่นอ้ายเพิ่นว่าก็โอเคอยู่ ก็สวย ก็อะไรก็อันนู้นอันนี้ สาว ไอ้วันไอ้วัน ขออีก เอาครับผมก็จะ เอาไหม จบคลิป
โอ้บักแม่เนี่ยไม่อยู่หลัง
เที่ยวเกาะนามิ
โอ้ย
เอาครับผมก็จะขอจบคลิปเที่ยวเกาะนามิไว้แค่นี้นะครับทุกคน คลิปหน้าเดี๋ยวผมจะพาไปดูเตะบอลนะครับ
เอามึง
ไปแล้วครับทุกคน สวัสดีครับ